ปลาน้ำจืดที่โตไวและมีขนาดใหญ่นะครับ สามารถเลี้ยงในบ่อดินทั่วไปตามบ้านเราได้นะครับ น้ำหนึ่งเมตรทั่วไปสามารถเลี้ยงได้นะครับ เป็นราชินีแห่งแม่น้ำโขงอีกชื่อคือปลาไตรราช เป็นปลาอะไรนั้นไปดูกันครับ มาเลยครับ นี่เลยครับ เต็มนี่เลยครับ เดี๋ยวจะตักให้ดู โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วครับ นี่เลยครับ ตัวนี้คือปลาบึกแท้นะครับ อีกชื่อ โอ้โหดูครับ ดูแบบนี้ครับซูมเข้าไปครับ เป็นปลาไตรราชนะครับนี่ครับ เป็นปลาน้ำจืดที่โตไวนะครับ และมีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับได้เป็นร้อยถึงสองร้อยกิโลนะครับ ใน อ่างเก็บน้ำนะครับ หรือแม่น้ำโตใหญ่และโตไวมากครับนี่สวยๆสมบูรณ์กันแบบนี้นะครับ นี่สามารถเลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นๆได้นะครับอ่าเลี้ยงในบ่อดินเลี้ยงรวมกับปลากินพืชอื่นเช่นปลานิลตะเพียนทับทิมยี่สกได้นะครับ เป็นปลาน้ำลึกแต่น้ำหนึ่งเมตรขึ้นไปสามารถเลี้ยงได้ครับ กินอาหารเม็ดแล้ว กินพืชน้ำนะครับ กินขี้วัวขี้ควายได้นะครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ก็นะครับ นี่ครับ นี่เลยบ่อดินเลี้ยงได้ครับผม สวยๆแข็งแรงกันแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูปลาที่ได้รับความนิยมนะครับ นี่ครับตัวนี้ ไปดูปลาที่ได้รับความนิยมกันต่อนะครับ
ว้าว
นี่คือปลาหมอใบโพสวยๆครับ สวยมากดูสิครับ นี่ตัวเหลืองผิวมันวาวมากครับ ผมเลี้ยงบ่อปูนบ่อซีเมนต์ได้ครับ สวยงามจริงๆครับ ปลาหมอใบโพเป็นปลาที่เลี้ยงและจะมีไข่ทุกตัวนะครับ เนื้อแน่นนะครับ มันดีนะครับ ไข่ทุกตัวเลยครับ ปลาหมอใช้ระยะเวลาการเลี้ยงอยู่ที่สี่เดือนครึ่งถึงห้าเดือนนะครับ ทุกตัวจะมีไข่นะครับ ไปดูปลาเศรษฐกิจที่มีความต้องการและมาแรงนะครับ ไปดูเลยครับ นี่ดูตรงนี้กันก่อนครับ ตัวนี้คือปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนนะครับ นี่เลยตัวสวยๆใสๆกันแบบนี้ครับ สวยงามแข็งแรงมากครับ ตัวนี้กินอาหารเม็ดแล้วนะครับ กินอาหารโปรตีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปลาจะโตดีนะครับ ระยะเวลาการเลี้ยงก็อยู่ที่อ่าห้าเดือนขึ้นไปก็เริ่มจับได้นะครับ แต่เหมาะจับคือ เจ็ดแปด เดือน หรือเราจะลากยาวเป็นปีก็ได้นะครับ เพราะปลานี้ยิ่งใหญ่ราคายิ่งดีนะครับ นี่เนื้อดีรสชาติอร่อยนะครับ ไม่ต้องไปหาในธรรมชาติอีกต่อไป บ้านเราสามารถเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ได้แล้ว กินอาหารเม็ดแล้วก็เลี้ยงไม่ยากนะครับ นี่ครับพันธุ์ปลาพร้อมอาหารปลาที่บอยพันธุ์ปลานะครับ ปลา อ่านิลแปลงเพศก็มีครับตะเพียนนะครับ ปลาสวายนะครับ และปลาอื่นๆกดเหลืองนะครับผมมาได้เลยครับ บอยพันธุ์ปลานะครับ อยู่ในหมู่บ้านละออก ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ